สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าส์มันคันปากครับ
นะคะช่วงนี้คุณผู้ชมนะฮะใครที่เป็นสายมูเตรูนะฮะวันนี้พี่เต๋อก็ต้องไปทำพิธีมูเตรูด้วยนะฮะที่ตลาดปองมาเช่นะคะที่ร้านเพื่อนนะคะเขาทำกันทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะคุณผู้ชมนะฮะทั้งการงานการเงินความรักโชคลาภการศึกษาอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับพี่โดยตรงแล้วนะคะเพราะว่าพี่เนี่ยก็เป็นระดับจบมานานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการศึกษา เงินทองไหลมาแบบไม่ขาดสายคุณต้องนึกถึงนี่เลยนะคะสายมูนะคะนั่นก็คือเหรียญพระพิฆเนศเจ้าทรัพย์สองแผ่นดินนั่นเองนะคะปางนาคปรกนะฮะทำพิธีพุทธาภิเษกมาแล้วหนึ่งรอบใหญ่โตมโหฬารจัดใหญ่จัดโตที่เมืองพาราณสีประเทศอินเดียไม่ใช่แบบแป๊บพูดเองนะเรามีภาพมาให้ดูด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วเหรียญมีความสวยวิจิตรงดงามตะการตามากมีหลากหลายสีนะฮะและเดี๋ยวจะมาทำพิธีพุทธาภิเษกอีกรอบหนึ่งที่เมืองไทยเนี่ยแหละฮะเพราะว่าเมืองไทยเรานี่ก็เป็นดินแดนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บูชาพระพิฆเนศวรกันเยอะมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะฮะโดยเกจิอาจารย์ชื่อดังนะฮะเจ้าคุณลักษณ์นะฮะซึ่งก็เป็นหลวงศิษย์ของหลวงพ่อคูณหลวงปู่หงแล้วก็หลวงพ่อรวยด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับซึ่งเหรียญนะครับมี2ด้านด้วยกันนะคุณผู้ชมครับก็ด้านหน้าจะเป็นพระพิฆเนศปางนาคปรกนะครับส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ขององค์มหารวยนะครับสวัสดิกะแล้วก็สัญลักษณ์ของดอกบัวนะฮะคุณผู้ชมครับเหรียญมีหลายสีนะ
สวยมาก ฮะ
จะเป็นสีวันเกิดสีมงคลสีเสริมโชคลาภเสริมดวงเสริมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลองไปปรึกษาได้ที่ไลน์แอดด้านล่างสั่งจองกันได้เพราะเดี๋ยวเงินที่สั่งจองเนี่ยนะครับจะไปสมทบทุนสร้างนะครับมหาธาตุเจดีย์บารมี30ทัศ
ฮะ
บรรจุพระสารีริกธาตุนั่นเองนะครับ
ฮะ
บูชากันได้เลยนะเพื่อประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างทุกด้านของชีวิตต้องเหรียญพระพิฆเนศเจ้าทรัพย์สองแผ่นดินปางนาคปรกนะต้องสั่งจองไว้นะเดือนนี้นะครับเดือนนี้เองเนี่ยจะมีพิธีกับเจ้าคุณลักษณ์พุทธาภิเษกชุดใหญ่เลยนะครับเหรียญทุกเหรียญจะส่งถึงมือคุณหลังพิธีของเรานั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนะคะมากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรก
เริ่มต้นที่ข่าวแรกก็ยังคงกระแสของเอ้ ชุติมาอยู่นะครับ
คุณแม่
ฟ้องแน่เลยกับฟร้องศุภกิจนะฮะเหมือนถูกฉกลั่นไม่เสียดายเงินนะครับก็กลายเป็นประเด็นที่เราได้รู้กันไปซัดกันไปซัดกันมาเรื่องของพังบ้านเอ่ยเรื่องของรถเอ่ยจนเรื่องราวมันโด่งดังไปฟ้องร้องกันออกโหนกระทรวงกระแสเนี่ยนะฮะอัปเดตล่าสุดเนาะนะครับพี่เอเนี่ยก็ได้ไปเจอกันก็เลยถามว่าทำไมเราถึงส่งค่าบ้านค่ารถล่ะนะฮะพี่เอเองก็บอกว่าเอาหลักความเป็นจริงอ่ะเลิกกับแฟนแล้วทั้งดาวทั้งผ่อนเลิกกันแล้วจำเป็นต้องส่งต่อกันไหมความเป็นจริงเอดูแลมาทั้งชีวิตแล้ววันหนึ่งเราต้องออกจากบ้านแล้ว เราก็ออกไงเสร็จแล้วแต่คุณเนี่ยให้เวลาเราแค่30วันในการย้ายใครมันจะทันนะฮะซึ่งนะครับเขาบอกว่าเราเนี่ยถ้าฟ้องเขาเขาจะฟ้องกลับเหมือนกันนะพี่เอก็บอกว่าทนายตอบเรื่องนี้ว่าเกี่ยวกับการฟ้องร้องคดีเนี่ยก็ต้องไปดูหลักฐานกันก่อนว่ามีหลักฐานไปถึงแค่ไหน
อืม
แต่ที่มองยังไม่มีนะครับหากว่าคิดว่าไกล่เกลี่ยกันก่อนในฐานะคนรักกันหรือเปล่าล่ะจะไกล่เกลี่ยกันบอ
ไปเกลี่ยกันก่อนไหมแม่
ไม่ค่ะเอาให้สุดค่ะไม่เปลี่ยนใจ
ไม่แน่หรือไม่พลาด
ไม่ค่ะไม่เปลี่ยนเอาให้สุดค่ะไม่เปลี่ยนใจค่ะ ถามว่าอยากเรียกร้องสิ่งที่เราเคยให้ไปไหมบอกว่าไม่ค่ะพี่เอบอกแบบนี้บอกไม่เอาเลยแต่ชื่อเสียงคนเรามันไม่ได้สร้างกันแค่วันเดียวไงเอก็
แม่
มีแฟนคลับทั่วประเทศเอเป็นดาราเป็นนางสาวไทยเป็นนักร้อง
แม่ยังวนลูปกับนางสาวไทยอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ก็แม่เขาเป็นจริงไหมล่ะเป็นจริง
มึงเกิดเรียนมาแม่เป็นอ่ะ
ยัง30ใช่ไหม
ก่อนปุ๋ย
เออ
แม่เป็นรุ่นระดับตำนานปรากฏชอบคุณแม่ชุดนี้มากดังมาก
อืม อืม
เว็บพีแพเจียนเอาลงทั้งคืน
อืม
แม่ประกบมิสโคลัมเบีย
เออ
แม่ประกบมิสนี่ไงโคลัมเบียคนนั่งติดกับติดกับแม่ไม่แน่ไม่อินเดี
อ่า อินเดีย
ย
อืม
คือสามคนเนี่ยตุ๊บทั้งคู่
อ่า
ตุ๊บรอบแรก
เอาเหรอ
สมัยก่อนเนี่ยชุดว่ายน้ำสวยไหมล่ะ เมื่อก่อนแม่สวยเห็นไหมล่ะทุกวันนี้แม่ก็ยังสวยอยู่
อืม ครับ
แล้วมีอยู่ช็อตหนึ่งแม่ประกบฟิลิปปินส์
อ้าว
ฟิลิปปินส์เข้า
อันนี้ไงอันนี้
นี่ไงโคลัมเบียนั่นน่ะคนนู้นน่ะ
เออเออ
คนนั้นน่ะ
แล้วก็อะไร
ธิดาที่โคลัมเบียคนนี้เป็นธิดาลาตินนะ
อืม
ชนะซิซิเลียโบลาโคมานะซิซิเลียโบลาโคคือไก่ก็คือมิสยูนิเวิร์สปี
อืม
87นะคะเขาเต็งกันว่าโคลัมเบียคนนี้จะได้มิสยูนิเวิร์ส
อืม
แม่กูประกบจังประกบจัง
เขาเข้ารอบไหม
ตุบคู่
<laughs> ตัวกู
ตุบคู่
เออ
นะคะกลายเป็นว่าซิซิเลียโบลาโคเนี่ยที่ตุ๊บรอบแรกมิสธิดาลาตินเนี่ย
อ่า
เข้ารอบแทนโคลัมเบียแล้วก็โคลัมเบียได้มิส
เออ
photogenic
โอ
ขวัญใจ้ช่างภาพ
แล้วไทยแลนด์ได้อะไร
ร่วมกิจกรรม
เลือกกิจกรรม่
แม ไปสนุกแม่ไม่ได้เอาอะไรเลยแม่เอาฮาแม่ขายฮาแม่ขายขำแม่สนุก
อืม อืม
แม่เป็นที่รักของเพื่อนๆ
อืม
ถามแม่จริงหรือเปล่าเขามีกระแสบอกแม่โดนเพื่อนผลักตกน้ำ
เออ
แม่บอกจริง
เออ
แม่บอกจริงแม่เป็นโรนิด้าเลยทำไมเพื่อนผลักตกน้ำเขาถ่ายรูปกันอยู่แม่ไปใส่ชุดชาวเขาแล้วเต้นแล้วชาวเขามันจะมีชุดกระดิ่งใช่ไหม
เออ เออ อ่าอ่า
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไม่รู้ประเทศไหนมันถีบแม่ตกน้ำอ่ะ
ที่เพราะด้วยรัก
ไม่รู้มันรำคาญ
<laughs>
มันรำคาญแม่ อันนี้แม่เล่านะกูไม่ได้เล่าเองนะ
เออเออเออ
แล้วก็เสร็จทีนี้ก็แม่ก็กลับมาเขาเล่นเป็นนางเอกเล่นเป็นนางเอก เรื่องอะไรแผลเก่าปะ
นี่ดูจัง
แผลเก่าแผลเก่า
อยู่องจะเกิดยังไงอย่างนั้นนะ
แล้วตอนนั้นแม่เป็นแฟนกับพระเอกด้วยไม่ใช่หรอ มีคนเล่าให้หนูฟังอ่ะ
อืม
แม่ก็ เศรษฐี
อืม
มหาเศรษฐีคนรวยนักการเมือง
อืม
จีบ
จีบใคร
ไม่เอา แม่นั่นแหละ
เอ้ ชุติมา
ไม่เอา คนรวยมหาเศรษฐีพร้อมจะดูแลคุณเอนะครับผมพร้อมจะดูแลคุณเอ
อืม เป็นมาเปเลยอะเปหนักเลยอะ
พี่เออยากได้อะไรให้บอก
อ่า
ด่าเขา
ด่าเขาว่า
กูเลี้ยงตัวเองได้ ไม่ต้องมายุ่งกับแม่ไม่เคยมีข่าวเสียเลี้ยงนะตั้งแต่แม่อยู่ในวงการมา
เออ ตั้งแต่เข้ามาเนี่ย
มีแต่แม่ค่ะมีข่าวตีผู้ชาย
เออ
แม่ไม่เคยมีข่าวเสียเลี้ยงนะ
เออ
มีแต่แม่ตีผู้ชายผู้ชายมาจีบในผับก็ตีเขา
เออ
ปิดผับตีเขา
อืม
นะคะไม่คือมีแต่คนรวยมาจีบอ่ะคนรวยคนแบบ
อืม
เศรษฐีอภิมหาเศรษฐี นักการเมือง
อืม
แม่ไม่เอาแม่บอกว่า
ไม่เอา
ผมจะดูแลแม่ตอบว่ากันไหมกูดูแลตัวเองได้ <laughs> จบที่นี่
เออ จบ จบนะ
กูชอบแม่ตรงแม่ ให้เขาดูแลโทแม่ต้องเปลี่ยน
เออ
mindset
เออ
แม่เปลี่ยน mindset เชื่อลูกเปลี่ยน mindset ใหม่
อืม
ให้เปิดใจให้คนที่เขารักแม่เข้ามาดูแลแม่บ้างไม่ใช่แม่เอาแต่คนที่แม่รักอย่างเดียว
อืม
โอ้แม่ต้องเปลี่ยน mindset เปิดโอกาสเปิดใจให้คนที่เขารักเราเนี่ยเข้ามาดู มาจีบเราบ้างไม่ใช่ปิดเลย
อืม อืม
แม่ปิดประตูแล้วก็ล็อกกลอน3 ชั้น
ครับ ปึ้ง
มึงอย่าเข้ามานะ ไม่งั้นกูตี
เออ มันไม่ใช่ไม่งานตีแล้ว
อ่ะ
ตีไปแล้ว
ปิดผับตีเขาแหละเขามาจีบก็ตีเขาแหละ
เออ เออ เอาแบงค์อะไรพันแก้วมานะ
ทั้งพันแก้วมา
เออ เออ
แม่บอกดูถูกฉันตีเขาเลยแม่เขาจีบเขาชอบ
เออ เออ
คนแหมแม่ดังขนาดนี้ใครๆก็อยากจะให้แม่เป็นแฟน
ครับ
แม่ตีหมด
อืม
แม่ก็ชอบจีบแม่เป็นคนเป็นผู้มีแต่ให้
อืม
แม่เป็นผู้มีแต่ให้
ไม่ค่อยเป็นผู้รับ
ไม่ค่อยแม่ต้องเปิดแม่ต้องเปลี่ยน mindset แม่ต้องเปิดใจตัวเองแล้วก็ให้คนที่เขาจีบแม่เนี่ยเข้ามา
อืม เออ
แล้วแม่จะรู้ว่าชีวิตเวลามันมีใครมาจีบแล้วมันมีใครมาเปย์เราเนี่ยมันมีความสุข
ครับ
ไม่ใช่แกไม่มีใครจีบแกมีคนจีบแกเยอะมากแกไม่เอา
เออ
นั่นแหละ
ครับ
นะฮะ
พูดถึงเรื่องเดียวกันนะฮะไปดูฝั่งของทนายบ้าง
ค่ะ
ทนายเนี่ยทางด้านของทนายรัชพลเองเนี่ยก็ได้มีการนะครับ ออกมาโพสต์นะฮะบอกว่ายังไงกันแล้วตอนนี้เพราะว่าทนายฝั่งของคุณฟร้องศุภกิจโพสต์ว่าหมดหน้าที่ตอนนี้แยกย้ายแล้วนะครับ
เขาก็หมดแล้วไงเขาไม่ได้จ้าง
ก็เป็นประเด็นกันแบบสู้กันนะฮะสำหรับ
เขาไม่ได้จ้างกับ
เอชุติมาแล้วก็คุณฟร้องเนี่ยนะครับแต่ก็งานนี้ไปออกข่าวออกรายการโด่งดังล่าสุดครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อทนายความส่วนตัวอย่างทนายรัชพลศิริสาครทนายฝั่ง
เขายังไม่ได้จ้างวันนั้นเขาไปออกรายการปอเปี๊ยะแล้วปอเปี๊ยะเขาเชิญรัชพลมารัชพลเขาก็เลย
เหมือนช่วยดูให้
มาช่วยดูให้เฉยๆยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาจ้าง
ทนายรัชพลนะครับก็เป็นทนายฝั่งของที่มาช่วยคุณฟร้องเนี่ยนะครับออกมาเคลื่อนไหวโพสต์
ค่ะ
Facebook ด้วยข้อความชวนสงสัยอีกหนึ่งบอกว่าเอ้ ชุติมาแอนฟร้องศุภกิจผมหมดหน้าที่แล้วแยกย้ายนะครับ
ก็จบแล้ว
แถมยังบอกอีกว่าน่าจะจบกันแล้วทุกอย่างเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ต่อด้วยว่าพอแล้วจ้านะครับซึ่งบางคนก็บอกว่าเนี่ยเอาคอมเมนต์กันยกใหญ่เลยบางคนบอกว่าเหนื่อยแทนบางคนบอกว่าพาไปบำบัดหน่อยนะฮะทนายเมนต์แบบนี้บางคนบอกว่า
โอ้
เนี่ยเห็น รถทัวร์เนี่ยหมดแล้วนะจากคดีนี้มีอะไรกันต่อนะฮะหรือว่าจะหาทัวร์กันลงต่อไหมทนายรัชพลบอกว่าพักก่อนนะฮะ
ไม่หรอกเขาไม่ได้จ้าง
อืม
พี่รัชพลเขาไปช่วยเฉยๆไปช่วยดูในเรื่องของรถที่สภ.คลองหลวง
ครับ อืม
แค่นั้นเขายังไม่ได้มีการจะจ้างทนายไม่ใช่ไปพูดแล้วเขาจะจ้างกันเลยลูกมันไม่ใช่แม่คงแม่ค้าที่บอกจะซื้อของเธอนะแล้วเธอจะมาทำให้ฉันไม่ใช่
อืม อืม
มันต้องมีการเซ็นสัญญาเอกสารลายลักษณ์อักษรแล้วเชื่อว่าทางฟ้องทางแม่เนี่ยเขามีทนายของเขาอยู่แล้วตัวจริงอ่ะเขามีอยู่แล้วแค่ยังไม่ได้เปิดตัวว่าเป็นใคร
ครับ ครับ
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าฟ้องเนี่ยเคยเป็นมิสเตอร์สมาร์ทบอยนะ
ใช่
ใช่ไหมช่อง 7ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้ว
ชนะใช่ไหม
ชนะแล้วก็
อ๋อเหรอ
มี ที่ไปอ่านมาในทวิตเตอร์นะอันนี้อ่านนะต้องบอกก่อนว่าเอาข้อมูลนี้มาในทวิตเตอร์ขออนุญาตพูด
แต่เขารอ
เขาบอกว่าชนะแล้วก็เหมือนอารมณ์ว่าได้เป็นศิลปินแล้วเซ็นสัญญาแล้วมีผลงานแล้วปรากฏว่ามามีข่าวกับ
พี่เอ
แล้วก็เหมือนช่องก็เทยาโรเจอร์
อ๋อเขาไม่เป็นไร
อืม
นะคะ
อืมแต่อันนั้นไม่ได้เสียหายหมายถึงว่า
ไม่ได้เสียหายหรอก
ก็เหมือนว่าเหมือนอาจจะไม่ได้อยากจะอยู่ต่อกับช่องนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมาอยู่กับทางแม่เอของเรา
สมาร์ทบอย บ้านเดียวกับอีรัน หนุ่มเมืองกาญ
อืม อืม
<laughs> บ้านเดียวกับอีรัน <laughs> หน้าตาหล่อนะหนุ่มเมืองกาญน่ะ
ครับ
หน้าตาหล่อเยอะนะหนุ่มเมืองกาญกูเห็นมาหลายคนแล้ว
นะฮะซึ่งเรื่องนี้นะครับคุณมดดำเองมีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าเผยสาเหตุที่เอ้ ชุติมาเนี่ยนะครับตัดขาดเลิกกับแฟนเด็กนะฮะเพราะว่าพูดในข่าวใส่ไข่นะครับแล้วก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ทั้งคู่เนี่ยเลิกรากันระหว่างคุณเอและคุณฟองนะครับโดยบอกว่าสาเหตุที่เลิกกันนั้นเป็นเพราะว่าเอเนี่ยจับได้เรื่องผู้หญิงเลยรู้สึกโกรธเอยังบอกอีกว่าถ้าแฟนใหม่สวยกว่าจะไม่ว่าเลยนี่แก่กว่าอีกนะฮะนั่นจึงเป็นจุดที่ทำให้รู้ว่าควรพอกับเรื่องนี้ได้แล้วนะครับอืม
ค่ะ แม่
อืม
เขาก็รักแม่นั่นแหละแต่มันสุดทางรักแล้วบางคนบอกพี่เต๋าเข้าข้างฟร้องฉันไม่ได้เข้าข้างใครค่ะฉันก็เจอเขาทั้งคู่ในงานสตาร์ปาร์ตี้เนี่ยแหละค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าอยู่กันมา6 ปีเนี่ย ก็มีความรักที่ดีต่อกันเธอจำไว้นะชีวิตของคนมีความรักเนี่ย ซื้อบ้านซื้อรถด้วยกันนะมันต้องรักกันมากถึงจะไปสร้างชีวิตครอบครัวด้วยกันหนูจำไว้เวลามองหนูจะมองแบบอคติ
อืม อืม
คนเราเนี่ยมันไม่ได้มองเรื่องอายุหรอกค่ะเพราะพี่เอ๊แกก็ยังสาวยังสวยอยู่
ใช่
แกก็ไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนชีวิตแกก็ทำมาหากินในวงการบันเทิงมาตลอด แกก็ยังสวยอยู่ทีนี้เนี่ยเมื่อมันมีความรักเรามองข้ามเรื่องอายุไปก่อนเขาก็จะมาสร้างครอบครัวสร้างซื้อบ้านซื้อรถกันเงินเนี่ยบัญชีผัวบัญชีเมียนะมันไม่มีใครก็สนใจกันหรอกค่ะว่าเงินอยู่บัญชีคนนั้นเงินอยู่บัญชีคนนี้คนเป็นผัวเมียกันมันก็เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นเงินก็ไว้บัญชีผัวบ้างบัญชีเมียบ้างแล้วแต่แล้วตัวเองก็จัดการเรื่องนี้นะอ่ะเดี๋ยวตัวเองช่วยเขานะเดี๋ยวเขาไปหางานตรงนี้มาทำมันอยู่ที่หน้าที่ของแต่ละบุคคลในครอบครัว
อืม อืม
พี่เอมีฐานะทางสังคมที่ดีแล้วก็สังคมเขายอมรับก็มีงานในวงการบันเทิงเล่นละครมีพรีเซนเตอร์เยอะแยะมากมาย
ใช่
ฟ้องมันก็ทำหน้าที่แฟนมันก็ขับรถไปนู่นไปนี่ คู่เนี้ย คู่เนี้ยอย่างที่บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วมีความสุขด้วยกันมีความก็ทุกข์ก็อยู่ด้วยกันอิ่มก็อยู่ด้วยกันสุขก็อยู่ด้วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาโดยตลอดเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าจะฟ้องร้องกันต้องมีสติ
อืม
สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหานึกถึงสิ่งดีๆซึ่งให้กันและกันนะคะนึกถึงสิ่งดีๆ พี่เอยังรักอยู่ดูก็รู้นะคะแล้วรักมากด้วยนะคะ ต่อให้ฟ้องไปมีใครแต่ถ้าเกิดฟ้องบอกผมยังรักพี่เอเชื่อไหมว่าพี่เอเลี้ยวหัวกลับ
อืม
มึงเชื่อไหม
อืม
ขับมาเหยียบมา180ผมยังรักพี่เออยู่ครับ
อืม
เบรกเลย
อืม
<laughs> จริงเหรอ <laughs> เลี้ยวหัวกลับมึงเชื่อโก
อืม เออ
เขารักของเขา แต่ความรักตอนนี้มันจะมาเพราะความเกลียดด้วยไงความเกลียดความแค้นความน้อยใจความเสียอกเสียใจ
อืม ประดังประเดไปหมดเนาะ
แรงยงแรงยุ
อืม
นั่นแหละลองเขาอยู่ด้วยกันแล้วได้คุยกันสิ ไม่มีทนายไม่มีแม่ไม่มีอะไรทั้งสิ้นน่ะมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
นะคะไม่อยากให้ฟ้องกันค่ะเพราะว่าคนเราเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา กระเตงกระเตงกันออกงานช่วยกันทำมาหากินวันหนึ่งมานั่งฟ้องกันเพื่อ
เหนื่อยเปล่าๆเนาะ
มันเหนื่อยเปล่าๆช่วยกันและกันไอ้ฟ้องมีปัญหาพี่เอก็ช่วยพี่เอ อยากจะซื้อบ้านให้น้องน้องมันก็ใช้ชื่อผมซื้อมันก็ช่วยเหลือกันนะพี่ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันแต่พี่เอถ้าเลิกเรื่องนี้เสร็จปั๊บเนี่ยแล้วถ้าเกิดจะเดินหน้าต่อมีความรักต่อต้องเปลี่ยน
จ้า
mindset นะคะ ต้องเปิดใจให้คนที่เขารักพี่เอเข้ามาบ้างไม่ใช่ปิด นะคะต้องเปลี่ยนตัวเองเปิด mindset ตัวเองใหม่เปลี่ยน mindset ตัวเองใหม่ไม่ใช่ฉันจะต้องรักและฉันจะต้องจีบเขาอย่างเดียวไม่ได้ฉันจะต้องเป็นฝ่ายถูกจีบและต้องเปิดใจให้คนที่เขารักพี่เอเข้ามาจีบพี่เอแล้วอย่าไปตีเขานะคะ
อืม อืม
<laughs> ชอบตีใครมาจีบตีเขาหมดคนเลยไม่ถูกใจตีเขาอะ
อืม
ไม่ได้ เราเป็นคนสวยเราเป็นนางสาวไทยเราเป็นโอ้เป็นนางเอกมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้คนมาจีบเราคนจีบเยอะคนจีบเยอะเมื่อวานคุยกับเพื่อนคนหนึ่งก็บอกคนจีบเธอเยอะ
อืม อืม
คนจีบเยอะมหาเศรษฐีเจ้าสัว อะไรอะ อะไรวะนักการเมือง ผมพร้อมจะดูแลคุณเอครับผมชอบคุณเอผมรักคุณเออ๋อฉันดูแลตัวเองได้ไปพูดใส่เขาอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละพี่เอ แม่กู
เนี่ยแหละเอ ก็นี่แหละคือเอ้ ชุติมานายนาของเรานะครับ
เปลี่ยน mindset ให้คนที่เขาจีบเข้ามาจีบเราบ้าง
ครับ
นะคะอ่ะฝากไปด้วยนะคะ พระพิฆเนศนะคะเจ้าทรัพย์สองแผ่นดินนะคะปางนาคปรกนะทำพิธีเรียบร้อยแล้วพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่ต้องใช้คำว่ายิ่งใหญ่นะคะเพราะว่าอินเดียเนี่ยเขาทำพระพิฆเนศได้ยิ่งใหญ่มากๆเดี๋ยวเรามีภาพให้ดูด้วยนะคะทำที่เมืองพาราณสีนะคะเรียบร้อยเลยตามพราหมณ์และก็ฮินดูโบราณ
ครับ
ยิ่งใหญ่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาทำพุทธาภิเษกอีกรอบหนึ่งที่ประเทศไทย
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะมาทำพิธีให้นะคะแล้วก็เนี่ยเขาทำเห็นไหมมันยิ่งใหญ่ตะการตาขนาดไหนล่ะแล้วเหรียญเนี่ยพี่เต๋าบอกไว้ก่อนนะคะว่าน่าบูชามากช่วยเรื่องอะไรการศึกษาการเงินนะคะการงานอุปสรรคที่จะเข้ามามันจะแผ่วผ่านนะคะพระพิฆเนศอันนี้ของจริงของแท้ของดีค่ะ
เหรียญด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นพระพิฆเนศปางนาคปรกนะครับส่วนด้านหลังจะเป็นสัญลักษณ์ของโอมนะครับสัญลักษณ์สวัสดิกะสัญลักษณ์ของดอกบัวที่เป็นเรื่องของความโชคดีโชคลาภทั้งหมดเลยประสบความสำเร็จทั้งหมดเลยมีหลายสีมากคุณผู้ชมทั้งสีโทนเดียว2โทนหรือสีผสมเนี่ยมีเกินกว่า20สีอ่ะคุณผู้ชมสามารถไปดูได้มีหลายรูปแบบสั่งจองก็ได้ครับและเงินที่สั่งจองจะไปสมทบทุนสร้างมหาธาตุเจดีย์บารมี30ทัศครับเพื่อบรรจุพระสารีริกธาตุใครบูชาไปชีวิตเจอแต่สิ่งดีๆประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนที่ต้องบอกว่าสั่งจองเดี๋ยวเดือนนี้นะฮะจะมีพิธีใหญ่คือพิธีพุทธาภิเษกจากเจ้าคุณรักเกจิชื่อดังเนี่ยนะครับทำพิธีอีกหนึ่งรอบและเหรียญจะส่งถึงมือคุณผู้ชมที่สั่งอย่างแน่นอนสั่งได้ที่ไลน์แอดด้านล่างได้เลยนะครับ
ค่ะ นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ